สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตารถมือสองอีกเช่นเคยจากช่อง YouTube นะคะ ก่อนรับชมคลิปรถสวยๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้นะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ในคลิปต่อๆไป วันนี้จะพามาชมรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น เอฟ เค นะ Honda Civic FK นะคะ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลยนะ ถ้าท่านใดมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูแบบสไตล์สปอร์ต ก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดคันนี้มาได้ที่ตุ๊กตา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของรอบๆตัวรถและภายในตัวรถว่าจะหล่อเท่แค่ไหนนะคะ ตามมา อ่า มาพร้อมกับไฟแบบนี้สวยๆนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสีดำโลโก้โครเมียมแบบนี้นะคะ ยางเป็นมิชลินนะคะ แม็กเป็นสีทูโทนนะคะ ของเดิมจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะ กระจกข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ สีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดขอบดำแบบนี้นะ มือจับนะ ติดเคปล่ามาให้นะคะ แบบนี้ ทั้งสี่บานนะ มาดูภายใน ภายในจะเป็นสีดำนะ แบบนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ เกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ Engine Start นะ มาให้ครบเลย เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเอง ถ้าท่านใดชอบสไตล์รถสปอร์ตสวยๆ แบบนี้นะ แนะนำเป็น Honda Civic เอฟ เค คันนี้นะคะ รุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะ มีน้อยนะ รถสวยๆ ก็มีน้อยเช่นเดียวกัน มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ ด้านท้ายตัวรถไม่มีชนไม่จมน้ำนะ รับประกันให้หลังการขายนะคะ คันนี้จะมีเล่มทุกคันเลยนะ มีเล่มทุกคันไม่ต้องกลัวนะคะ รถเราถูกต้องตามกฎหมาย ท้ายนะคะเป็น ห้า ประตู แฮชแบ็ก ห้า ประตู สำหรับสายซิ่งสายสปอร์ตนะ ก็มาจัดมาจองกันได้นะคะ ซื้อสดมีเล่มพร้อมรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะ ห้า ประตู รถสะอาดสะอ้านนะ ลูกค้าคนเก่าดูแลดีมากนะคะ ออกไปพร้อมใช้งานนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ สนใจทักส่วนตัวตุ๊กตาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด นี่มาพร้อมกับกล้องหลังแบบนี้นะคะ สภาพโดยรวมนะคะของเราคัดรถเกรด A มือสองนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม แบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะ สักนิดหน่อยนะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ รถไม่มีชนไม่จมน้ำนะ รับประกันนะคัดรถสวยเกรด A นะคะ มาร์กอยู่ครบนะจ๊ะ มาร์กจากโรงงานยังมีครบเลยนะคะ อันนี้สตาร์ทรถนะ ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงตุ๊กตา นี่ รถไม่มีชนไม่จมน้ำนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ นี่ ฝาบน ฝาเดิมนะคะ ของจากโรงงานเลยนะ ของเรามีรับประกันให้หลังการขายเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้านะคะ อ่า แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คน้ำไฟแอร์ให้ใช้งานได้ปกติ เติมน้ำมันให้ลูกค้าเต็มถังนะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนนะคะ ก็รีบๆมาจับมาจองกันได้นะ หรือว่าใครที่มองหารถนะคะ ที่เอาไว้ไปเที่ยวปีใหม่นี้นะ เธอต้องรีบแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบแล้ว เพราะว่าเดือนนี้ก็จะเข้าเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจรีบทักส่วนตัวมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ทักไลน์เบอร์หรือโทรมาได้เลยนะ ชมรถสวยๆกันเป็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคร่าวๆนะ กับเจ้าคันนี้ Honda Civic เอฟ เค เครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สิบเก้า สนใจทักรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ตุ๊กตา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคันไหน ฝากกดติดตามกันไว้ด้วย ถ้ามีอะไรปรึกษาปรึกษาได้ฟรีนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจปรึกษาได้ฟรีเลยนะคะ ทักมาได้เลย วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ